เดี๋ยวเฟื่องพี่น้อง ชมบรรยากาศ ป่าเขาบ้านเขา วิถีชีวิต ชนบทประเทศลาว บางหม่องก็มีคอนกรีตบางหม่องก็เป็นทาง ขี้ดินแดงอยู่ โอ้ ขุดจิรอบว่ะ คนดังนี่คงจะเข้าไปเบิดมาเจ้า
คนดังขึ้น
เขา นี่เรียนเขาหมู่บ้านโอ้เขาแปลงนี่ไม่เห็นแตะโดด ต้นสูงถึงดึงเนี่ย แน่นอนขนาด อาบลมนี่โอ้ยเกี่ยวยังมัน คนไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวรอบนี้ก็จะไป บ้านลุงเนาะ ลุงว่าก็หลายตัวอยู่ จัก5 นาทีเนาะชมบรรยากาศ ชนบท ท่านในเมื่อบ้านครับ หาคลิปลง <laughs> จักเสียวคลิปหยังลงล่ะ อยู่บ้านก็ออกไปออกกำลังกายนี่ก็บ่ได้ออกกำลังกายได้แต่ย่าง รอบบ้าน ปีมาช่วงนี้ รับประทานเราบ่ได้ ปวดขา กินน้ำจนท้องโพงเมื่อคืน เที่ยวเข้าห้องน้ำมา3-4 รอบเลย โอ้ยเอาแล้วว่ะ พอดีเลยกับคนเป็นโรคไตต้องกินน้ำได้หลายครับบอก <laughs> ยกแก้วน้ำตำจอกแก้วเบียร์แล้วมื้อวาน เช่นไหนๆเขากินบ่ได้ เดี๋ยวนี้เนาะ คือตรงไปนู่น ไปไหนนี่บอก
โอ้เยอะเห็ดทาง เช็ดมือหน่อยลูกอ่ะกระดาษเปียก แซ่บๆหลาย
แซ่บๆหลาย มันบ่เจือนคือกับฟังซี โอ้ลงสีเพิ่นก่อน
โอ้
ผ่านวัด
ยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยเพิ่นว่า
เพื่อนบอกสันก็ถึงจะ
สันอยู่บ้านนี่บ่
ฉันก็ยี่ปัดโคก มันโคกก็มีดงขวางกันนะ
นั่งเรียนล่ะ
ได้เมียบางไกลบ้าน
บ้านดงยางเขาบ่ค่อยเอาผัวบ้านโคกเขาไปเอาทางอื่น
แม่ครับ
แม่นบ่
แม่อันนี้ ครับให้เก็บหน่อย แม่ให้เก็บหน่อย
แกะให้เข้มหน่อยครับผม
แกะให้หน่อย
อืม
โอ้โห โอ้เจอแล้ว โน่
เขาเข้าไปเอาขวดนมลูกเขาคือสิแม่นลืมติบข้าวแล้วก็ลืม
จ้าดูโอ้
ถุงรสดีลืม
very good very good
หลายอย่างที่เขาลืม
ลืมยังไง
ติบข้าวเขาเอา
ซ้ายว่าง
ว่างเขาเอามากรอกน้ำมาเอาติบข้าวมา
อืม
เอามีดมาเอารสดีมา
อืมเดี๋ยวซาด
เราย้างเข้าไปเอาขวดนมลูกเขาลืม คิดว่านะ
ประมาณนั้น
บ่กินเอากินกับเอา บ่เน้นข้าว เบียร์เขาก็เห็นแล้วลังหนึ่ง
มากินนะ ห่วยมากินแหน่ นี่น้ำฉันไม่ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้
อืม
โอ้ขวดยาวเลย คลาสสิก
ลายจากธรรมชาติ
อืมได้แบบธรรมชาติ ขี้ขึ้นอยู่นี่ก็ได้เด้อ่ะ
ฮะ
เขากินของกันแล้ว
อ๋อเขากิน
อยาก อยาก
ไปกินก้อยซีนนะ
อยาก ก้อยชิ้นยังวะ หรอ
นะ อ๋อ อืม
โอ้สมปาก โยนสาดลงไปสู้ เอา
เนี่ย มันก็อย่างนี้
ลงมา จะลงไหม
อืม
เดี๋ยวจะโดนจัดหนัก